ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนทันนะครับมื่อนี้อยู่ที่ ครัวเชฟเปียกนะครับมื่อนี้เราสิเฮ็ดไก่กินนะครับ กำลังเฮ็ดไก่นะครับนี่ไปได้พักมา สวัสดีครับเชฟเปียกครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ได้เชฟต่ำบ่เป็นต่ำบ่เป็นต่ำห้ำตรงเลยอันนี้ต่ำห้ำหน่อย
ตำห้ำโหลดตำห้ำแหล่ ตำห้ำแหล่
บ่เป็นต่ำห้ำตรงเลยตัวนี้ นี่ครับ มื้อใดเมนู อิหยังลาบไก่
ลาบไก่
ลาบไก่ครับผม
เดี๋ยวเราบนนี้หน้าที่เคียงนี่ ออกกล้องมากันต้องมายืนแย่กันนิดหน่อยเดี๋ยวจิว่ามากินด้วย
<laughs>
คาบ่มี
ต้องส่งเฮ็ดอะไรเฮ็ดนี่แน่
ข้าบ่บอกสิถอนมาที่เฮียน หน้าเฮียนอยู่หนูก็มีข้านั่น
อ้าวเออเว้ยหลงว่าหลงเลยว่ามันต้องใส่ไอ้ อันนี้น้ำบริสุทธิ์เครื่องต้มมาสั่ง เดี๋ยวเราจะไปซื้อไหม
เป็นหยังเครื่องต้มบ่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ่
มีขูดนี่แล้ว
บอกผมไม่แล้วครับ
ตะไคร้บ่
กับไข่กับคา
ขี่ไปเอาอยู่เฮียนก็ได้วะบ่ต้องซื้อ
จากเฮือนจากนี่ไปเฮือน50 โลเติมน้ำมัน100ไปเพื่อไปเอาค่ากับตะไคร้ บ่แม่นเลย ต้นหอม
อันนี้
5 บาทก็
นี่ หอมเปรย์แล้วก็
ผักชีใบเลื่อย
<laughs>
อันนี้คือหอมปี
พี่ว่าต้องใส่หอมเปรย์ใช่เปล่า
<laughs> เอากล้องในบอกไทยโหลด
เอ อ
ดอกบอกไทยโหลด กินแต่ ที่เมนูลาบ
ยางแดงไม่เอานะยางแดงเนี่ย
อันนี้
อะไรแล้ว
มันหน่อยมันต้องไปซื้อข้าวกับไข่ก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อมาใส่ยานพักมันหน่อย
ไม่ต้องซื้อขุดเอาไปเอา
บอกว่าพักจะเอาไปต้ม
อยู่บ้าน
แบ่งไว้บอก
อืม
น้อยเดียวก็ได้บ้านเนาะ
อืม นี่ครับผมเชฟนี่ครับ
นี่ไปต้ม นี่ลาบ
หอมเปรย์
ส่งคือกันหน่อย
เอ้ย
ปั๊บนี่เอาไปอันนี้จังเอาออกมาใส่กันไหม
ระวังเด็ดระวังมือนะใบขี้หูดเนี่ย
ไม่ขี้โอ้ย เอียงไดมอนด์
ใบมะกรูดเนี่ย โอ้โหซอยนี่ความ
ซอยดีแห้ง
ฝีมือซอยบ่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผ่านหลักสูตรการ ซอยกัญชามาแล้ว
ซอยมันเมื่อยฉี่นอน
อืม
ใครอยากได้ไอ้ลูกเคยไปเฮ็ดกับเขาอยู่เพื่อนกัน
ก็ไปหาทางอื่นครับ
ไปหาทางอื่นครับอย่าเอาผมเถอะ
นี่เฮ็ดนี่บ่ต้องห่วงนะครับรสชาตินี่โอ้
เอ้ยไปแต่กิน
บ่ เข้มก็หวาน
เทื่อนี่แจกให้เบิดหมู่บ้านเลยนี่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยว่าสิเฮ็ดกับข้าวขายนี่บ่ทันได้เปิดครัวบ่ครับนี่
บ่ยังบ่ทันมี
ยังบ่ทันเปิดครัวบ่
ยัง
หาอุดหนุนอยู่เด้
หา เรื่องงานยามดีก่อน
ยังสิให้ก็มีส่งน้องพื้อแหละจัก3กล่องน่ะเบื้องต้นนะ
เอาหน่อยโพดส่ง
โอ้ยกล่องละ100เจ้ายังหลายไป
ก็ละ
โอ้
50
มันสิกินน้ำคาส่งอยู่เนาะ เบิ่งฝีมือการหั่นโอ้ยเบิ่งมือเพิ่น
ของแก้ว ซอยซาดุ
มาแล้วครับ
ให้ถึงนิ้วนี่บ่ถึงดอก
ไปยังกันโอ้ ไปแล้วข้อแข็งเลยเนาะ โอเค
ผักทีเด็ดเลย เลยลบมาเลย
ห้องแม็กหน่อยบ่
โอ้กล่องหลอกความจริงว่ะ สมพอดอก
เอาไปใส่บ่
หยัง
กล่องหลอกเกิน ทำส่งเอาหาแนวตั้งกล่องมาหาให้ในที่ซอยเขาเด่นน่ะ อันที่จริงน่ะบ่เฮ็ดหยังดอก
บ่มีประโยชน์หยัง
บ่เคยบายดอก
เปลี่ยน
เจ้าส่งเมียนเจ้าส่งเฮ็ดไหนเฮ็ดนี่ไปเร็ว เนี่ย
ลาบไก่ ไก่บ่มันไก่ถือๆเด้อ
ไก่ยัง
ไก่พันธุ์หมดแล้ว
โอ้
มุกบ่นี่
เปลือกไหม
พันกลัว หาซื้อไอ้ไก่ง่วงนะไว้มากินไก่ง่วง
โอ้บ่กล้ากินดอก อย่ามันเหยียบ
เห็นผู้ใดบ่เลี้ยงอยู่หม่องป่า
ขนาดเป็ดบ่ทอดหนังก็บ่แซ่บ
เอาง่ายๆกะซ้ำเป็ดใหญ่อ่ะ
ขนาดบ่ทอดหนังก็บ่แซ่บนี่
มาไว้หมายความว่าจังไหนหรือว่ามาแบบของยังบ่ทันแล้วบ่
อันนี้ผักแก้มนะครับผักแก้ม
ใช้ทำประทาเอาลงโปรโมทไอ้กะเพราเทียนสอง
กะเพราเถื่อน
ตัวนี้เป็นเครื่องต้มนะครับผมต้มนะฮะ
อันนี้คือว่าผู้เดียวนี่
ซอยแต่เครื่องในแล้วก็ล้วน
อ๋อก็คือลาบเรื่องยังเป็นบ่ ให้ล่ะ
อันนี้ให้ยังครับนี่
อันนี้เป็นเนื้อส่วนลาบ
ห้อยบ่ห้อยคือห้อย
ห้อยใส่ตะไคร้
คือได้ห้อยใส่ตะไคร้บาดนี่
กับมันเป็นไก่พันธุ์เนาะแต่ว่า
โอ้เอาไปลวกก่อน
ก็ไปต้ม แล้วยังเอามาซอยอีก
มันจังบ่มันเนาะ
จังบ่เละ
มันจังบ่เละบ่
มันยังบ่เละเพราะว่าไก่พันธุ์เนื้อมันสิค่อนข้าง
ไอ้ฟันมันเละอยู่แล้ว
ยุ่ยแน่จังหน่อยนะครับ เอาไปต้มให้มันสุกแล้วจังเอามาซอย
คือเราเห็ดนะเห็ดให้มันตึงครับผม
บ่เป็นตะกิน ถ้าว่าสมมติว่าซอยเป็นตอนน้อยๆน้อยๆคือจังเป็ดคือจังอันนี้แล้วไปลวกมันเปื่อย
ของไผอีก
มันบ่เป็นตะกิน
มาเลยปอด
ห้อยยังใส่กรอก บ้านนี้มีแต่เมนูลาบนะครับ
สักหน่อยครับผม
เอาซุกเลยบ่ครับนี่
พ่อ ล้วนๆครับพ่อ
พอได้ลวกต่ออีกบ่
บอครับ
เอาซุกเลยบ่นี่แสดงว่าเอา
สุกพอประมาณครับผม
ซอยกินได้เลยเนาะ
ประมาณแบบเกินมีเดียมขึ้นมานิดหน่อย
ดู <laughs> เอาเป็นสติ๊ก
เพราะว่าเนี่ยนี่ลาบเนี่ยไก่พันธุ์ครับผมไก่พันธุ์ถ้าบ่เฮ็ดจังซี่เนื้อมันสิเละครับถ้าเราไปลวน
ครับผมเอาขึ้นมาแล้ว หอนๆเลย เป็นพรวง ไก่เลยครับบ่เป็นเนื้อไก่
ปัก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 ตอก
ซอยครับผมซอย
ขั้นตอนต่อมานะครับโอ้หอนเลย
เขาต้องไปลวกอีกบ่เขาเฮ็ดกินเลยซ้ำนี่ ใส่เลยบ่ มีเดียมแร
ผมขั้นตอนการปรุงนะครับพริกป่นนะฮะ
พอ เพื่อในคนนะคนบ่กิน
เราต้องใส่ ปลาตัวนั้น
เอาครัวป่ะนี่
ข้าวคั่ว
ใส่กูเอาอย่างนั้น
มีไอ้ลูกแข้ง กัดไหม ลูกแข้งอ่ะ
เอียงลูกแข็ง
บะเขือแข็งนะ
โอเค
แข้ง ใส่เหยาะน้ำปลาเหรอทีนี้
ถ้ารักก็บอก
เจ้ย หนังเข้มดองน้อย
ไม่รักก็บอกจะหยอกกันทำไมจะหลอกกันทำไม
น้ำ เตรียมดอง
จักหน่อยพอ รสบาด
พ่ออยู่บนแล้วนะ
บ่พอได้นี่ถุงหนึ่ง
บ่ใส่ตอนมาเขาด้วย
<laughs> มาเขาซื้อมุสุรส
เอามันนัวทุกกระบวนท่า
ปลา
เง่าบาด
ธรรมดาบีบมะนาวก่อน
อันนี้มันแขน
ใส่เครื่อง
ต้องพริกสมๆหน่อย ใส่ดีเทียมบ่
เข้มน้ำเด้อเข้มน้ำเด้อ
สองหน่วยใส่โลด
ใส่อยู่ดีเทียม
ใช่บ่มันแน่ๆอยู่บ่ไก่เด้จานมันเป็นหมูอ้ว
เอาขมๆเหมือนกันก็มั่ว
อืม
นี่จะเป็นท่าอะไรเนาะ
อืม
แซ่บนะ พ่อมา เลยเบิ่ง
ใส่เกลือแล้วบ่ต้ม
ถ้าขายได้เป็นร้อยเลยนี่
ตักขายนี่ได้
<laughs> หลายร้อย
หลายถุงเลยนี่ขายถุงละ30 30นี่
เออ ใส่ผักเข้าไปอีกเนาะ
ได้ประมาณ10ถุงอยู่นี่
เออ
โอ้ยหาเมื่อยเนี่ย ใส่ไป
โอ้เฮ็ดไปมากับเป็ดคือกันเนี่ยนี่เนาะ
สีมันเป็นตะเพ็ดไว้สี
ใส่พริกอีก
ใส่เบิดเลยเนาะ ยอดเยี่ยมเดี๋ยวจะใส่ลูกโดดน้ำ
เสริมด้วย ลูกโดดนะฮะ
เอามันโตดออกไปเบิ่ง เอาพริกจนยางเดา
ยันบ่ตดออกไปยันแตะขี้ออกเลือด <laughs>
เอามันเผ็ดจนยางเดาพุ่นละ
เออ
มีอนามัยหน่อย
แสบไปก่อนโลดแสบก่อนแสบไปเลย
ที่เด็ดที่เด็ดล่ะ เพียงแต่ว่ามันบ่เผ็ดแค่นั้นล่ะ
อู้ครับพี่น้องต้มครับผมพี่น้อง
หน้ามัน
ไปแล้วครับโคเล่โคเล่
ก็เลยปรุงแปดเทื่อแล้วนี่
เหลือใส่ผัก
กินกันจังได๋บุนี่
เชฟสองหมดเลยครับเชฟนี่
ลิ้นจัง ลิ้นแข็งกินทำลาย
กินน้ำกระท่อมไรกินซ่าไปเลย
ใช่ครับ เหนือ
ผักไม่ยังแน่ครับเชฟ
กินบ่เบิดกับตาขายเด้อ
อ๋อ สะระแหน่
แน่หอมปี
หอมปี
ต้นหอม
อันนั้นคนนั้นไม่แม่น้ำกระท่อมเลยครับตอนนั้นคนต้ม
ส่วนกระดูก
ครับผมนี่ซิมครับ
มันฮ้อนที่ละมันฮ้อนที่ละ
นี่ สดเลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เฮ้ย มีแห้งอยู่
ฮ้อนลวกลิ้น
เฮ้ย
เบิ่งท้ายป๋าเนี่ยเบิ่งท้ายป๋าเนี่ย
ลวกลิ้นลวกลิ้น
เดี๋ยวจะได้ดังยามเฒ่า
บ่ได้ให้คนอาทิตย์
มีแห้งไงเนาะบ่ให้ได้สีดอกเนี่ยนี่
อย่าว่าแล้ว
ตามลุง
แต่ผมเดี๋ยวแล้วนะครับจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ